ตั๊กแตนเนาะคะเป็นที่รู้จักกันทั่วไปเนาะคะแต่มื้อนี้เนาะคะอร่อยลั่นทุ่งจะพาพี่น้องมาเบิ่งการวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะซึ่งตั๊กแตนตัวนี้เนาะค่ะเขาขายอยู่ที่เนาะคะไข่ตั๊กแตนกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาทขีดละ หนึ่งพัน บาทเด้อค่ะซึ่งพี่น้องจะเห็นในคลิปอร่อยลั่นทุ่งค่ะโอ้โหน่าสนใจมาก
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะ มื้อนี้เนาะค่ะอร่อยลั่นทุ่งสิพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่ง อ่า การเลี้ยงตั๊กแตนของอร่อยลั่นทุ่งเนาะค่ะหรือว่าของพ่อเนาะค่ะก็ซ้ำอร่อยลั่นทุ่งเลี้ยงแล้วพี่น้องตั้งแต่ซื้อมาพันบ่อร่อยลั่นทุ่ง กะเป็นคนดูแลทั้งหมดค่ะพี่น้อง สว่าสิได้ออกไข่ออก อ่า บ่อเป็นโตจั่งซี้ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ดวันนะคะ ตามประสบการณ์เนาะค่ะอันนี้คือตั๊กแตนอายุประมาณห้าถึงเจ็ดมื้อเด้อค่ะพี่น้องอยู่ในนี้เพราะว่า อ่าอยู่ในคอกนี้ค่ะ เขาจะบ่อบ่พร้อมกันค่ะพี่น้องบ่ออยู่สองสามรอบจั่งจั่งบ่อเบิดค่ะพี่น้องส่วนที่เขา อ่า เดดสมอเล่น่ะก็มีคือกันค่ะพี่น้องที่เหลืออยู่น้อยก็ ว่ามันครึ่งต่อครึ่งพี่น้องเหลือกับตายนี่อย่างละครึ่งเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอยู่พอเราเราถุงเพิ่นซื้อมาไว้นะคะ พอดีเพิ่นเข้าโรงพยาบาลก็เลยเอาเราเราถุงต้องเป็นคนดูแลค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องซึ่งนะคะสิมา ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์จริงเจ้าของแค่เจ็ดมื้อนะคะ เลี้ยงจั่งใดคือเฮ็ดเป็นคือจั่งรู้วิธีการเลี้ยง เข้า Google เบิ่งใน YouTube ค่ะพี่น้องเราต้องศึกษาข้อมูลเองเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างซุมื้อนี้เนาะค่ะเบิ่งจาก YouTube เบิ่งจาก Facebook เบิ่งจากโซเชียลค่ะพี่น้อง เราเฮ็ดบ่เป็นเราก็ต้องเป็นนะคะ อาหารของเขานะคะ เขากินหยังแหน่บัดนี้ค่ะพี่น้อง เขาจะกินนะคะ ใบกล้วยหญ้าหวานหญ้าทุกชนิดค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะเขาจะกินประมาณนี้นะคะ เขาจะบ่กินน้ำเด้ค่ะพี่น้องตั๊กแตนตั๊กแตนนี่จะบ่กินน้ำเขาจะกินแค่นี้ค่ะพี่น้องถืกแดดแฮ่งดีเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้คือตั๊กแตนอายุ ห้าถึงเจ็ดวันอยู่ในอยู่ในคอกนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเฮาก็สิเอาเนาะค่ะหญ้าให้ตั๊กแตนค่ะ ขออนุญาตนะคะเคาะเคาะเคาะให้เขาเข้าไปก่อน เขาเข้าไปก่อนเดี๋ยวสิเปิดสิหูดซีเปิดนะคะพี่น้อง อ๋อ ซีเปิด เพื่อที่สิเอาอาหารให้เขานะคะเอาเราไปถึงขออนุญาตเอาหัวโฟนะคะพี่น้องเด้อ ฮะเอาหัวโฟเข้าไปซะก่อน ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ นี่ค่ะเขาก็จะเอา เอาหญ้าให้เขาสินะคะหญ้าให้เขาเลยค่ะ วางไว้ข้างบนนี่นำ เอาให้เขาจังสีน้ำค่ะพี่น้อง สิให้เขาได้กินค่ะพี่น้อง อันนี้คือให้เบิ่งไกลๆนะคะเดี๋ยวสิหูซี่ปิดก่อนจะเข้าพี่น้องแป๊บนึงค่ะ เพื่อพี่น้องตั๊กแตนอายุเจ็ดมื้อก็สิประมาณนี้ค่ะ อ่าตอนนี้ยังบอกตัวเถิกตัวแมวพันใดเด้อค่ะเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะพี่น้องนี่ซึ่งนะคะ คนทำกันเยอะมาก เป็นอาชีพเสริมที่วัยเกษียณหรือว่าวัยคนทำที่แบบว่าเฮ็ดงานนะคะ เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมไปนำนะคะ รายได้นะคะ ได้เยอะมากนะคะ ต่อเดือน สามถึงสี่หมื่นบาทต่อเดือนเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่บ่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าหลังจากเขาใหญ่แล้วเขาจะไข่ค่ะ เขาขายไข่ขีดละ ขีดละ หนึ่งพัน บาทหรือกิโลวะ อาจจะเป็นขีดค่ะพี่น้องเอาเราลงทุนขออนุญาตเด้อค่ะเว้าผิดค่ะ เพิ่นขายไข่ตั๊กแตนขีดละพันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนี่ค่ะ อันนี้คือเอามาขีดละพันเอามาสามขีด แต่ว่าที่มีชีวิตอยู่นะคะก็ประมาณนี้ค่ะบ่หลายค่ะพี่น้องเพราะว่าเขา อ่า เขาเขาเสียชีวิตนะคะพี่น้องเอาก็เลยเฮ็ดให้เราลงทุนเนาะค่ะค่อยๆศึกษาข้อมูลว่าเอ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะจั่งสิใหญ่ใส่อิหยังเนาะให้เขากินก็จะมีนี่ค่ะหญ้าหวานหญ้าทุกชนิดแล้วก็ใบกล้วยค่ะพี่น้อง เขากินได้ค่ะ ใบไผ่เขาก็กินได้อค่ะพี่น้องเด้อนี่นะคะจะประมาณนี้นะคะ เป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆในครอบครัวค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งจักตั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง ลงทุนอยู่นี่ สามพัน บาทรวมผ้าด่างรวมคอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อได้ไข่ตั๊กแตนได้คอกค่ะพี่น้องรวม สามพัน บาทเพราะว่าพออร่อยลั่นทุ่งเป็นคนเนาะค่ะซื้อมาค่ะ ในช่วงที่เพิ่นบ่สำบายอร่อยลั่นทุ่งก็เป็นคนดูแลค่ะพี่น้องนี่นะคะเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะจักสิใหญ่บ่ดอกพี่น้องเอ้ยคิดยากค่ะคิดยาก ผู้เลี้ยงคิดยาก นี่ค่ะ เขาจะกินหญ้าจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออาจจะบ่ชัดปานใดเด้อค่ะพี่น้องมันมืดค่ะเลี้ยงไว้ใต้เล้าหลังบ้านค่ะพี่น้องอาจจะบ่ชัดจั่งใดขอโทษขออภัยหลายๆค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องเขาจะกินอันหญ้าเป็นอาหารค่ะพี่น้องอ่าโดยเฉพาะเด้อค่ะแสงแดดเขาจะมักค่ะ เป็นไปได้ถ้าใหญ่กว่านี้เราลงทุนว่าสิย้ายหม้องอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าตามศึกษามาเนาะค่ะ เขาจะมักแดดใหญ่กว่านี้ก็ต้องมีกระบะทรายค่ะสำหรับเขาอั่นผสมพันธุ์เนาะค่ะ เขาจะเริ่มจับคู่เนาะค่ะตามศึกษามาเนาะพี่น้องเนาะอายุ ยี่สิบแปด วันเขาจะเริ่มใหญ่แล้วเริ่มจับคู่เริ่มออกไข่เด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะ ตัวแม่ ตัวแม่จะตัวใหญ่กว่าตัวผู้ค่ะ ตัวผู้จะตัวน้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อตั๊กแตนเนาะค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพเสริมที่คนกำลังนิยมกันในตอนนี้ค่ะ มาอันดับหนึ่งเลยค่ะช่วงนี้เนาะเปิดไปไสก็เห็นแต่คนเลี้ยงตั๊กแตนขีดละ หนึ่งพัน บาทเป็นตาสิบขีดหมื่นพี่น้องเอ้ยเป็นตารวยค่ะ โลละหมื่นอ่ะพี่น้องนี่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะคะพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งวิถีชีวิตการเลี้ยงตั๊กแตนของอร่อยลั่นทุ่งของครอบครัวอร่อยลั่นทุ่งเนาะค่ะ ว่าเป็นจังไดแน่ค่ะ เอาเตรียมพบกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายเป็นระยะระยะเป็นช่วงพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ